วันนี้ผมจะพาท่านไปที่ร้านหม่อน ตั้งอยู่ที่บ้านละว้า ตำบลเมืองเพีย อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งบ้านละว้าแห่งนี้ก็มีผ้าฝ้าย ผ้าไหม ผ้าทอมือนะครับ มีหลากหลายอย่าง ที่ให้ผู้สนใจได้มาเลือกซื้อเป็นของฝาก เอาไว้สวมใส่นะครับ มีผ้าลวดลายหลายอย่างที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวขอนแก่น และพี่น้องชาวอีสานครับ มีผ้าขาวม้า มีทั้งผ้าขาวม้าแบบผ้าฝ้าย เสื้อผ้าสำเร็จรูปครับ ตัดเย็บด้วยผ้าไหม ที่รังสรรค์จากฝีมือของชาวบ้าน จากชาวชุมชนนะครับนำมาจำหน่ายที่ร้านแห่งนี้ครับ ชื่อว่าร้านหม่อนครับ ผมไปแค่ร้านสองร้านเท่านั้นเองครับ
คิดราคาบอกว่า
ก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับพี่น้องในชุมชนได้อีกทางหนึ่งเช่นเดียวกันครับ รับสินค้ามาจำหน่ายที่ร้านหม่อนนะครับ เป็นการสร้างรายได้หมุนเวียนให้กับพี่น้องกลุ่มแม่บ้าน ที่มีฝีมือในการถักทอผ้า การทอผ้าฝ้าย การประดิษฐ์ลวดลาย ผ้าฝ้าย ผ้าไหม ทอมือครับ ท่านใดที่สนใจก็อย่าลืมนะครับ ไปแวะบ้านละว้า ไปเลือกซื้อผ้าไหมผ้าฝ้าย มีหลายร้านครับ เรียกว่าเป็นชุมชนใหญ่ที่มีการขายผ้าไหมผ้าฝ้าย ผ้าขาวม้าหมักโคลนก็มีครับ
เป็นผ้าฝ้ายพิมพ์ลายค่ะ
อยู่ที่อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่นครับ
6,300